อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เอาผ้าห่มลงมาด้วยดิ
อ้าวข้างเหนือ
อะไรอ่ะมันคืออะไรทำไงก่อน
ทำไงก่อน
สลาม
มันคืออะไรคะ
สลาม
ไหนทำไงก่อนทำไงก่อน
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ใครอีก
คุณแม่
สลามน้องมุ้งมิ้งมาอีกแล้วค่ะ นี่ไหนมันคืออุ้ย มันเป็นอะไรด้วยอ่ะ มันเลอะชุดปะเนี่ย
ไม่เออดิ
เปลี่ยนชุดก่อนไหมไปเปลี่ยนชุดก่อน เอามาแล้วเปลี่ยนชุดค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวมันเลอะชุดนักเรียน ไอวิ่งแกะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เหมือนมันมีอะไรด้วยอ่ะสายรุ้งเหรอ โอ้มีสายรุ้งอยู่ข้างใน อ้าวจะทำไง โอ้โห สายรุ้ง สายรุ้งในสลาม
อืม
ว้าวโอ้โหดูสายรุ้งสายรุ้ง
ทำเบา
นั่นนั่นดูสายรุ้งมันดิ้นได้ด้วย เฮ้ยมันกินไม่ได้ด้วยสลามสายรุ้ง สลามสายรุ้งใช่ไหมนี่สีอะไรลูก
ๆเอ้า อันนี้ชีเชฟ
สีชมพู
สีชมพ
ภาษาอะไร
ู ว้าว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  ว้าว
นี่ไง เหมือนขนมเลย
โอ้
น่ากินไหม
แกะอันนี้ให้หน่อย
น่ากินไหมคะ
น่ากิน ให้แม่แกะให้
แม่แกะให้หน่อย
รอแป๊บ
นั่นนั่น นั่น
อุ้ยเหมือนขนมเลย
เหมือนขนมอะไรสักอย่างเลยเนี่ย ไปเลย ว้าว มันคือเม็ดสายรุ้งมันคือเม็ดสายรุ้งใช่ไหม ชอบป่ะ ชอบไหม
ค่ะ
โอ้ยืดได้ด้วยมันมีเม็ดสีสีด้วยโอ้
นี่ไงโดนัท
เหมือนโดนัทเลยไหนวิ่งให้ดูสิวิ่งโดนัทปะ มีรูตรงกลางเป็นโดนัทโอ้โห
น่ากินไหม
อ้ำเจ็บเจ็บเจ็บ นี่นี่นี่แม่ทำโดนัท วิ่งดูเป็นโดนัทอีกแล้ว
เดี๋ยวคุณนะ
น่ากินไหมคะทุกคน
เป็นโดนัทอีกแล้วค่ะ
มาติดกันเลย ว้าวเยอะเลย
ทั้งนั้นเลย
เอากี่ชิ้นคะ
โดนัทสลาม
อันนี้ค่ะ
10 บาท
10 บาท
โอ้โดนัทสลามเยอะเลย
อันนี้ค่ะ
พ่อเอาไหน
มาเอาอันนี้ดีกว่าสวยมาก
ปิ้งเอาอันนี้
โอ้เหมือนโดนัทมากๆเลยเนี่ย
โนมา
มิงลองรีวิวดิสลามโดนัทเนี่ย
บ้า
เอาใส่กล้องดูสิ
อ๋อ
เอาใหม่ นี่ ขนมโดนัท ไว้กดติดตามช่องบุ๊งบริ้งด้วยค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
จริงจริง
จริงๆ